โอ้โอ้ โอ้ โอ้โห ฮัลโหลจ้าจ้าสวัสดีครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ya Me Hey ครับมื้อนี้บ่แม่นว่าสิพาไปหาหวยพี่น้องแต่สิพาไปหาเห็ด นะครับเห็ดก็บ่ได้อยู่ไกลจากริมภูรีสอร์ทปานใดครับ ได้เห็ดอยู่ข้างหัวเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งเห็ดเห็ดปวกนี่เกิดซาบลาบครับพี่น้องครับนะฮะพลังเทียนนี่ เอารถเกตทิมก็ได้นะฮะตีนเตะทิมก็มีฮะแต่มันหลายโพดกินบ่เบิดแต่มื้อนี้มื้อสันวันดีเห็ดปวกเกิดเป็นแถวเป็นแนวอยู่ข้างหัวนะครับเต็มเลยนะครับโอ้ยบรรยากาศเช้าๆอากาศสดชื่นครับ เย็นดีสำบายนะฮะ ไปผมสิพาไปหาเห็ด ตั้งแต่หนทางฮอดตีนภู อ่าส่วนสิฮอด ทางพุ่นมันก็สิบ่ได้ กะละมังหนึ่งพุ่นบ่ โอ้นี่นี่นี่ซ้อนกันเลย ซ้อนกันเลย เห็ดปวกครับเห็ดปวก โอ้ นี่สองดอกใหญ่ๆมีอีกบ่โอ้มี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  โอ้ โห เออจักดอกเลยโอ้ยนี่สองนี่สองนี่สอง นี่สอง พอสิโท โอ้โอ้ สุเทียมมันสิออกน้ำโมนี่เด้ ปสิโทปสิโท เห็ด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  เห็ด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 ปวกเห็ดปวกปสิโท อันนี้ขาบักไง โอ้ โอ้นี่มีน้อยๆมันน้อยๆมัน ป๊อดขามันสำแขน มีอีกบ่ โอ้นี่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  นี่บักไงบักไง โอ้ยกำลังพ่นกำลังพ่น กำลังพ่นปาดพ่นไงขี้ดินนี่ออกบ่แม่นได้สี่กะละมังพุ่นบ่นี่ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ โอ้ มีอีกบ่นี่ มีอีกบ่ โอ้ยนี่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  โอ้โอ้พี่พี่พี่น้ำพี่น้ำ
โอ้ดอกมันโอ้
โอ้พี่น้ำพี่น้ำพี่น้ำ
ยดอกมันสวย
โอ้ยน้ำพี่น้ำ โอ้ เอากดเลย ตึก
อุ้ยเอาตาหน่อยๆมาใส่
เอาใส่ละเอาต้นละ
ก็วันนี้ก็นี่ก็ไปฝากยายหน่อย
เอาดิเออ เหลือหกเปอร์เซ็นต์ อ๋อ อ๋อ
ได้ไหมยิบ อ่ะ เป็นคนเอาเอง
โอ้ขายาว
ตัวนี้ป้าขามึงใหญ่ ขาใหญ่แท้วะ
อึบ
ขาขา
อึบ อึบ ลงทางพุ่นลงทางข้างเอาออกเลยก่อนนั่น
ขาขาดหรอ
อืม
เล่นนั้นกันขาขาด ขามึงยาวนึงเหรอ เอาเงิน
โอ้ ได้ได้ได้ เออ โอ
อ่า
้ โอ้
จะอ่อนแท้วะ
เอามาอีกเอามาอีก
ป้าผู้ใดมีเงินหลากหลาย
โอ้ย เออเดี๋ยว ไปสี่เปอร์เซ็นต์แล้ว โอ้ย
เอาไปฝากยายหน่อยกับพ่อใหญ่อ่อน
โอ้ อีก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  เดี๋ยวละเดี๋ยวละเดี๋ยวละ เดี๋ยวละเดี๋ยวละ โอ้นี่นี่นี่โอ
ป้าขา
้ ปืดขาสามแขนต้นนี่ โอ้ วางนี่วางนี่วางนี่ โอ้โห โอ้โห โอ้ใต้นี่ไม่เป็นแสน ด้านข้างด้านข้าง สองดอกเลยสองดอกน้อย แต่ขาบ่น้อยครับพี่น้องครับ อ่า อืม อืมบาซิโลขาอวบอวบ อืม ฝามันนี่นี่ นี่นี่นี่ โอเค โอเคไปต่อไปต่อ
โอ้ย
โอ้โห
วันนี้
โอ้สวัสดีฮอดตีนผู้พี่น้องเอ้ย โอ้ยเฮ็ดจังไดเนาะบัดนี้จังสิกินเบิด อึบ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 โอ้โอ้ยมันคือขาด อ้าวบ่เป็นหยังเอาวางไว้นี่วางไว้นี่ เออ เออสิได้กินเบิดปี
มันมีสองดอกปะเนี่ย
สองดอกน้อยสองดอกน้อย โอ้โอ้ โอ้ โอ้โห อือโอ้โหปวกของแท้ครับปวกโคนปวกตาบ
เราโพดเด้อ
นะครับ ไปอีกไปอีก
นี่ก็สองดอก
เกิดอยู่เป็นแปลนบ่ได้ไปหาทางอื่นทางอื่นในเขตในหัวเลยนะครับ นอกเขตหัวก็บ่เกิดอ๋อแหนงเดียวกันแหนงเดียวกันเอาละ
หมดแล้ว
แล้วโอเคแล้วไปร่วมร่วมพ้นร่วมพ้นเอานี่มาเนี่ยโอ้นี่อีกนี่อีกโอ้คือหลายแถวบัดนี้โอ้มันน้อยน้อยอยู่เออเป็นพื้นเลยบัดนี้
เอาอยู่บ่
เอาไว้นั่นละขอแรงกันมืออื่นกันเพิ่นมาเห็นแล้วมันมาปรุงนี่ล่ะบ่เป็นหยังลองเบิ่งการสิปรุงโอ้โหแนวมันหลายแนวมันหลายนี่อีกโอ้หมูมันโอ้น่าขึ้นมาโอ้ยจ้ะสุดยอดสุดยอดอืมอืมอืมปลาบักหลายเลยบัดนี้เนี่ยจือมีแต่ขาใหญ่ๆดอกอ้วนๆบัดนี้โอ้ย
เห็ดปวกจ้านี่เก็บได้บ่ในพ่อเคิงเด้อหลายคักผู้ใดอยากกินมาเด้อจ้าเด้อมาริมภูรีสอร์ทนะคะ มีเห็ดปวกให้กินนะคะ มีบนที่ให้เที่ยวนะคะ ดอกบักใหญ่ขาบักใหญ่เด้อพี่น้อง ปิ้งป่นแซ่บแซ่บไปไปมื้อนี้สิไปป่นเห็ดปวกก่อน